สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะครับวันนี้จะตรงกับวัน ขึ้นสิบค่ำเดือนหนึ่งหรือเดือนอ้ายปีมะเสงงูเล็กนะครับผมเพราะฉะนั้นนะวันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภดึงดูดการเงินจะเป็นสีส้มและเป็นสีคู่มิตรด้วยนะครับผม สีที่นะครับดึงดูดเรื่องของความรักวันนี้จะเป็นสีเขียวสีที่ อุปถัมภ์ดวงก็คือสีส้มและก็สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับเลขนำโชคของนี้ได้แก่เลข หนึ่งเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ด เลขเก้าเลขแปดและ เลข สามนะครับผม สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบและกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานนะครับ แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าใช้จ่ายที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจสามารถโอนเงินไว้ทาง inbox ของ TikTok นะครับหรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมเอาไว้ได้เลยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะได้ไพ่อะไรได้ไพ่ ราชาถ้วยกิจการงานของคุณวันนี้นะครับจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลืองานที่ทำอยู่ก็จะสำเร็จได้ดีการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินนั้นจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับผมสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้เป็นความรักที่อบอุ่นจะมีคนเข้ามาชอบเยอะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรัก นั้นจะถูกคลี่คลายนะความรักดีขึ้นแฮปปี้มีความสุขนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับแล้วก็หมั่นไปเติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยนะครับนะถวายแสงสว่างวันนี้ก็จะดี มากๆเลยท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่โอ้โหนะครับ อ่า The Hermit วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะมี การเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะครับผมนะจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้ติดติดขัดขัดหน่อยแต่จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะครับผมนะทำให้เงินนั้นคล่องตัวขึ้น สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับ ก็หมั่นออกกำลังกายวิ่งกันบ้างนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ยังไม่อยากมีใครเข้ามานะครับชอบอยู่สันโดษคนเดียว คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนั้นต้อง นิ่งกันบ้างอย่าอย่าเพิ่งไป พูดคุยหรือจุกจิกกันมากก็จะดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับดวงจะได้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ โอ้โห เดวิลวันนี้กิจการงานของคุณต้องระวังในเรื่องของการ จะถูกแทงข้างหลัง หรือจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใจเย็นๆครับ การเงินก็เช่นกันช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะครับนะ หรือถ้าให้เงินใครไปก็อาจจะถูกโกงได้ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของ โรคที่เกี่ยวกับทางเพศหรือปัญหา โรคเก่าๆที่จะเข้ามานะ ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังให้ระวังในเรื่องของ คนที่มีเจ้าของแล้วหรือความรักที่มันไม่ชัดเจน คนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังคำพูดของคนอื่นมักจะทำให้ครอบครัวคุณแตกแยกวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับและอย่าลืมไปทำบุญ โรงพยาบาลสงฆ์นะครับนะอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและวันนี้อย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนวันนี้ได้ไพ่ อืมสองดาบวันนี้กิจการงานของคุณให้ระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานต้องใจเย็นๆการเงินก็เช่นกันวันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับนะเก็บเงินเอาไว้ก่อนสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของอากาศเปลี่ยนภูมิแพ้นะครับความรักคนโสดมักจะมีความขัดแย้งต้องระวังคำพูดนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้นะให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ความคิดเยอะคิดมากนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ วันนี้ต้องหมั่นทำสมาธิเยอะๆนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ สิบไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะครับในการ ทำงานเพราะฉะนั้นต้องแบกปัญหาไว้เยอะนิดหนึ่งนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะการเงินต้องวางแผนดีๆในการลงทุนสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของกระดูกหรือว่าความเครียดนะครับนะการทำงานเยอะเกินไป ความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะนะครับอาจจะคิดเยอะคิดมากคนที่มีคู่วันนี้คุณแบกปัญหานะครับทำงานเยอะเกินไปต้องหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ครอบครัวบ้างวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิหมั่นสวดมนต์กันเยอะๆนะครับ นะวันนี้ก็จะดีเองท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผมวันนี้ได้ไพ่ หกดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นในวันนี้นะครับจะได้รับความสำเร็จนะครับนะอะไรที่ติดติดขัดขัดก็จะเคลียร์ได้การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับสามารถจัดการปัญหาในเรื่องการเงินได้ดีนะครับสุขภาพนะครับให้หมั่นดูแลร่างกายนะครับอ่าแล้วก็หมั่นออกกำลังกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในวันนี้ความสัมพันธ์จะมีการเคลียร์กันได้ดีนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นจะ มีการเปิดใจคุยกันนะครับแล้วก็ความรักจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึง นะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะครับกันให้ดีๆท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ได้ไพ่ โอ้สองดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้น ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานการเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้ นะครับการเงินไม่เหมาะกับการลงทุนครับสุขภาพระวังเรื่องของความเครียดความคิดเยอะนะครับความรักคนโสดนั้นให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งกันทะเลาะกันคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ต้องเห็นอกเห็นใจกันมากๆนะครับนะอย่าขัดแย้งกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆแล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นเองนะครับนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ดวงของคุณทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ